หันมาดูคนงาม ป้าพี่น้องพุ่นแต่งองค์ทรงเครื่องเด้อ สิพาหลานไปใส่บาตรพี่น้อง ใส่ศีลได้พี่น้องเอ้ยแต่มันหนาพ้นใส่อีแตะนี่แหละ คนเองก็ยังใส่ตัวมันต่ำเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เกือบหยองพอดีพอดี
<laughs> มันขี้ตมมันยังดอกปะ อ่ะ มากับหลานไปใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สุดนาสาวงามขนาดบาทนี้เนาะ ไปกันเนาะพี่น้องมัน จึ๊บ
ไปไปใส่บาตรบ่
อืม
ไปบ่
น้องบอล ทาปากคมดำในสองหน้าร้านพี่น้องเอ้ย ทาปากออกคมดำ
แดงๆเนาะ
มาวัดพี่น้อง
ตาทิเมอากาสิเมกติเมตาตาสัจจเมเปตานัง
วัดใหญ่
สักกะโพเปกตามันวะโต
คนมันหลายเด้อพี่น้องเด้อพากันนั่งถ่ายังบ่ได้มีไผใส่เลยขนาดอ้นกับน้องคิงนี่มาสวยเลยได้นี่
สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุ
มาสวยแล้ว
เออ
นายโย
<laughs> ยังบ่ทันได้ใส่อยู่
ขินายโยอัญชลิกรณิโย
คนหลายพี่น้อง
อ นุตตลังปุญ
นั่งอยู่พี่เบิด
ญัง ตังโล
ในบักหลาย
กัสติ จัดแถวด้วยพี่น้องเรื่องนี้ติ
อ่าพี่น้องคนก็เริ่มทยอยลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็หาก็สิเริ่มใส่ คนก็ทะเริ่มเริ่มลุกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ คนก็เริ่มลุกย่างเข้าไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนอีกแล้ว
ฝนตกแล้วเฮาก็ย่างเข้าไปคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปใส่บาตรนำกัน ให้น้องคิงใส่ก่อนค่อยใส่น้ำลังเพราะว่าเฮาเอาตะกร้าอันเดียวมาเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่สวย
สาวสองเด้อ เราก็สวยเราก็อยากเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ใด เลือกเกิดบ่ได้ อืม พัดก็ได้ลูกเอ้ยก็ได้ อืม ไป ไปกับน้าสาวนี่ มันก็เริ่มเข้ามาใส่แล้วพี่น้อง เวียนไปทางพุ่นก่อนแล้วจังเกี่ยวมาพี่น้องพี่น้อง โอ้ ก็สิเกี่ยวมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิมาแล้ว ใกล้ฮอดคิวเฮาแล้ว คนหลายเต็มวัดเลย
ใส่บาตรแล้วก็ ออกมาข้างนอก
ฮัลโหล เอาขอขอ อัน ผ่าสิบห้าวัน ก็จะได้ ห่อเข้าห่อเข้าพระบิน ตอนนั้นจะขอคนทุกคน มือแรงนี่เด้อ ขอแผ่พายายกว้าง ยิ่งเฒ่ายิ่งแก่ มาไหวพระราชิฟังเทศฟังธรรม เมื่อวานนี้อยากสีว่างๆจังหน่อย พอโมเห็นไผ ขันมาเป็น เออแต่แรกมันรู้ในขันเป็นบุญจักรี อ่อนทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งยิงชาย ขันมาเป็นผู้ทราบภาคของพรรษาบุญจักผู้อัน เออฟังเองเอง เอาจัดว่าพระข่าวคุณคนเดียวเอาเอาเอายับลงมานี่ก็ได้เออ
เมียบ่บัดนี้
เอาเอาพรรษา ตั้งตัวมาครูบา
เมื่อเราเด้อพี่น้องเด้อบัด
ก็บ่อยากพักอะไรนี่เด้อเออชวนกันเด้อพี่น้องเอาเด้อ สำคัญนะผู้เฒ่าผู้แก่ เออ
เมื่อแล้วพี่น้อง
ทุกคนโยก
ใส่บาตรแล้วแหละ
ทุกระบบคนกาย
ฮะ ได้ขนมไข่มันจะใส่กินนะนี่ <laughs> ของน้อง <laughs> หิวแล้วนะปะไปตำบักหุงกันเฮาบัดนี้เมื่อเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อึ๊บ <coughs> คนกับน้องคิงก็ลาไปก่อนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องได้ ไข่
กิน
ไข่ปิ้งเมื่อกิน
อากาศ <chuckles>